ใสสวยเลยตัวนี้ ใหญ่เลยครับนะ ดิ้นดิ้นดิ้น ถึงขึ้นมาโอ้โหไซส์โลครับตัวนี้ ใหญ่จัด ดูไซส์ครับผม กบยางจอแดนสีเทาครับผมนี่ดูไซส์ นะโอ้โหแม่งโคตรโคตรเลยครับผม นี่ครับผมสาย PE Viper ครับนะเส้นเล็กๆงัดโคตรมันครับผมดู สุดจัดครับตัวนี้ เด็ด กัดแล้วตึง ใหญ่ไหมเนี่ยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ตัดเลยไม้เดียว ไม้เดียวรู้เรื่องนี่ไง โดนโดดโดด ไม้นี้อีกแล้วไม้เดียวรู้เรื่อง โดนครับโดนโดนไซส์สวยด้วยมั้งเนี่ย ใหญ่เลยเนี่ยใหญ่เลยเนี่ย ใหญ่ ครับก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เจอกันเช่นเคยครับผมกับผมนบอลนะครับผมในช่องนายหัวฟิชชิ่งครับผม ก็วันนี้ก็ออกมาเลาะตกปลากันเช่นเคยครับนะก็หมายข้างทางหมายเดิมๆครับนะส่วนช่วงนี้โซนบางคล้า ก็เหมือนจะมีน้ำเค็มเข้ามาในหมายบางหมายครับน้ำก็เริ่มเค็มปลาก็เริ่มไม่ค่อยมีครับผมมันก็หนีเข้าไปอยู่ตามน้ำจืดหมดครับ ก็เดี๋ยวจะเลาะหมายเดิมๆครับนะที่ว่าน้ำยังไม่เค็มนะครับผม ก็วันนี้ก็มากับเจ้ากบยาง จอแดนสีเทานะครับนะ ตัวนี้เป็น2ใบหลิวนะครับเคาะน้ำเสียงดังมากครับนะเรียกปลาได้ดี action เล้าๆแล้วครับผมแล้วก็ สาย PE Viper ครับนะตัวนี้เป็น PE Viper Premium นะครับผมจากค่าย Viper PE Thailand นะครับผม จะมี2รุ่นนะครับมี Premium กับ Basic นะครับนะลองเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้ที่เพจ Viper PE Thailand นะครับผม ส่วนเจ้ากบยางจอแดนนี่ก็ลองเข้าไปดูได้ที่เพจ Fishing Story ครับภาษาไทยครับ Fishing Story ครับของนายโยนะครับผมลองเข้าไปดูครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราไปหาปลากันเลยไปครับ กัดครับ กัดแล้วกัดแล้ว กัดครับ กัดแล้วกัดแล้ว กัดครับ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วตึง ใหญ่ไหมเนี่ยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย เต็มปากเต็มคำนะครับผมตื้ออยู่พักหนึ่งโดนจนได้ออกมาจนได้ครับนะ เบลอเฮอเลย ใหญ่อีกแล้วเต็มคอเลยครับผมโอ้ย ตื้ออยู่พักหนึ่งครับออกมาจนได้นะ กบยางจอแดนอีกแล้ววันนี้ เช้าเช้าหมานไปสิครับ นี่ โอ้ย สีเทาครับนะตัวนี้ กบยางจอแดนสีเทาเต็มคอแล้วครับตัวนี้ ใส่น่าจะโลได้ครับตัวนี้ ตื้ออยู่พักนึงครับผมตีไปตีมาย้ำไปย้ำมาโดนจนได้ครับทนเสียงไม่ได้ครับผม สาย PE Viper Premium นะครับผมนี่สุดยอด ช่องนี้นะ ตีอยู่เฉียงเฉียงน้ำเขียว กัดเลยครับไม้แรกใส่เลย แต่กัดไม่โดน ไม้แรกมันใส่ครับตรงปากท่อแต่กัดไม่โดนนะ เดี๋ยวซ้ำ โอ้ ขยับขยับ เหยื่อติดกิ่งไม้ซะก่อน มีตัวขยับอยู่นะครับ ไม้แรกขยับไม้สอง เนียนๆหน่อยไม่น่ารอดนะ นั่นไงบอกแล้ว ถ้าเนียนๆหน่อยไม่น่ารอดครับ อุ้ย แม่งกัดไม่อยู่ไปเลย ไม่น่าโดนเบ็ดนะน่ากัดโดนใบหลิว ลอง กัดเลยไม้เดียว ไม้เดียวรู้เรื่องนี่ไง นี่ไง บักจอแดนครับผมนะ หมายข้างทางโอ้ยหลุด ใสสวยเลยหลุดบนฝั่งพอดี นี่ครับผม ใส่ใช่ไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้จ้า หลุดใส่ใช้ได้เลยครับผมนี่ กบยางจอแดนสีเทาครับนะวันนี้ นี่ครับผมใส่สวยๆเลยหมายข้างทางครับผม สาย PE Viper Premium นะครับสุดยอด กัดไม่โดน ไอ้ตัวเล็ก โดนครับนะนี่ อุ้ยหลุดติดบัว โอ้เสียดาย หมายนี้มาโดนทุกรอบนะครับ ติดบัวซะก่อน เกือบไป ลองซ้ำดูสองสามไม้ มันนี้มาทีไรโดนตลอดเลยอุ้ย ชิบหายแล้ว มีตัวไหม กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วไม้เดียวเลย ไม้เดียว ไม้เดียวเลยนี่ไงโอ้โหหลุดโดนทูงัดลอยแล้วครับนะ มันวิ่งเข้าหญ้าครับเลยต้องรีบวัด ก็เลยไม่กลืนครับผมเพราะว่าเดี๋ยวติดหญ้านี่ไม้เดียวรู้เรื่องเลยครับกบยางจอแดนครับนะ สีเทาครับผมแล้วก็สาย PE Viper Premium ครับผมสุดยอดครับผม โดน โดดไม้นี้อีกแล้วไม้เดียวรู้เรื่อง ใส่ปลาเค็มครับนะ ไม่ใหญ่มากแต่ก็โอเค นี่ครับผม ไซส์ปลาเค็มนะ ตรงนี้หาตัวยากปลาใหญ่ ใหญ่ๆหาตัวยากครับข้างทางตอนนี้ กบยางจอแดนสีเทาครับผมไซส์ก็ประมาณนี้ครับ สาย PE Viper Premium นะครับนะก็ พอได้งัดเลยครับผมสุดยอดครับผม งู ก็ป่า ดูหมายนี้กันหน่อย นี่ทำไมโล่งๆจังวะ นั่นไง โดนครับโดนไซส์สวยด้วยมั้งเนี่ย ใหญ่เลยเนี่ยใหญ่เลยเนี่ย ใหญ่จริงๆด้วย ติดกิ่งไม้แล้วครับผม เอาไงล่ะทีนี้ ติดแล้วติดแล้ว ทำไง นี่ครับนี่ครับไซส์สวยเลยตัวนี้ ใหญ่เลยครับนะ ดิ้นดิ้นดิ้น ถึงขึ้นมา โอ้โหไซส์โลครับตัวนี้ สุดจัดนะ แม่งโคตรใหญ่บอกตรง ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาเขาเรียกโคตรใหญ่ตัวนี้ ตรงนั้นเป็นช่องน้ำไหลครับนะโหแม่ ใหญ่จัด ดูไซส์ครับผม กบยางจอแดนสีเทาครับผมนี่ดูไซส์ นะโหแม่งโคตรโคตรเลยครับผม นี่ครับผมสาย PE Viper ครับนะเส้นเล็กๆงัดโคตรมันครับผมดู สุดจัดครับตัวนี้ เด็ดเลยครับ โอ้โห ได้เจอของใหญ่อีกแล้ว นี่ครับชม โอ้ย ลงกันแล้ว โดนครับนะนี่มาแล้วหนึ่งแต้ม หมายนี้เมื่อเช้ามาล่อมากัดวัดไม่อยู่นะครับผมนี่ เย็นๆได้มา เย็นๆก่อนกลับบ้านแวะมาตีได้มาอีกแต้มครับผมนะ เมื่อเช้าวัดไม่อยู่นะครับวัดแล้วสะบัดหลุดนี่กบยางจอแดนสีน้ำตาลเอ้ยสีเทาครับผมกับสาย PE Viper Premium นะครับผม สุดยอดแล้วครับผม เด็ดจัด ครับนะก็ วันนี้ก็ลุยข้างทางครับนะปลากัดดีนะครับแต่ก็ไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่ครับ มาเจอไซส์ใหญ่ตอนเช้าด้วยมาแต้มหนึ่งครับผมไซส์ตัวนั้นก็เกือบโลแล้วก็มาเจอว่าเดี๋ยวก่อนกลับตัวใหญ่ๆ ตัวนี้น่าจะโลกว่าครับโล2โล3มีแน่ๆก็อีกหนึ่งแต้มแล้วผมนะก็ ฝากผลงานด้วยครับเจ้ากบยางจอแดนนะครับนะ จากค่าย Fishing Story ของนายโยนะครับผมบอกได้เลยว่าน้ำบานทุกหมายแน่ๆครับผมแล้วก็ สาย PE Viper Premium นะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับผมจากค่าย Viper PE Thailand นะครับผมเด็ดแน่นอนครับสายเส้นเล็กๆแต่งัดโคตรตึงครับผมนะ ก็ฝากช่องนายหัว Fishing ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมขอบคุณมากครับ